สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับก๊อฟนะครับ scd autoseats นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก๊อฟต้องขอเกริ่นนิดนึงว่า ร้านเราเนี่ยเป็นมายังไง ร้านเราเป็นร้านเบาะนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย รถมันก็มีเบาะอยู่แล้วทำไมถึง ต้องมีการเปลี่ยนเบาะทำไมถึงต้องไปทำเบาะเพิ่ม หรือตกแต่งภายในเพิ่ม ต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับ รถเนี่ยของเดิมอ่ะก็มีอยู่แล้วแต่บางคนรู้สึกว่านั่งแล้วมันไม่สบาย อยากจะบางคนสรีระศาสตร์แต่ละคนมันไม่เท่ากัน บางคนตัวใหญ่บางคนตัวเล็ก ร้านเราก็เลยนี่เลย ออกแบบผลิตแล้วก็สร้างในส่วนของเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับเบาะเพิ่มเข้ามา ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะขออาสาเองนะครับพาเดินดูเบาะแต่ละตัวว่าเฮ้ย มันดีกว่าของเดิมยังไง แตกต่างจากของเดิมยังไงทำไมถึงต้องมาทำเบาะเพิ่ม หรือเปลี่ยนเบาะเดี๋ยวก็พาเดินดูทีละตัวเลย อย่างตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ลองสังเกตดูว่าโอ้ ตัวมันเบาะใหญ่มากๆ ดูน่าจะนั่งสบาย ต้องขอเกริ่นนิดนึงว่าตัวนี้เป็น top series ของร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ในเรื่องของปีกเบาะ ใหญ่กว้าง เท้าแขนที่สองข้างเสมอกันยาวออกมาแบบนี้ มีจอดิจิตอลขึ้นมาแบบนี้ ระบบการใช้งานต่างๆ เป็นดิจิตอลหมด หรือเป็นในส่วนของรองน่อง ก็จะเป็นปรับไฟฟ้า ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น top series หรือตัวท็อปสุดของทางร้านเลย ตัวใหญ่กว้างนั่งสบาย แต่ในวันนี้เดี๋ยวก๊อฟจะพามาดู ใช้คำว่าเป็น top seller ของร้าน หรือเป็นตัวขายดีที่สุด ซึ่งเบาะตัวนี้เหมาะกับใช้กับพวกรถตู้อย่างเกียร์ฮุนไดอัลพาร์ดสามารถติดตั้งได้ทั้งหมด เดี๋ยวพามาดูเลยครับ ก็จะเป็นเบาะคู่นี้ต้องบอกก่อนว่าเบาะนี่เราขายกันเป็นคู่นะครับไม่ได้ขายเป็นตัวเดียวนะครับอย่างเบาะตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้เป็นคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ต้องบอกว่าชื่อรุ่นก่อนแล้วกันนะเป็นรุ่นSCD Series 2 แล้วกันนะครับหัวหมอนจะเป็น Mickey Mouse แบบนี้การเอนนอนแบบนี้ค่อนข้างนั่งพอดีตัวอย่างก๊อฟเนี่ยครับสูง170หนักประมาณ75แล้วกันนะครับเนี่ยครับ หลังก็ยังไม่ได้เกินเบาะระบบการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ ปรับไฟฟ้า เอนนอน สไลด์หน้าหลัง หรือการรองน่องที่เป็นระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของออปชันเพิ่มเติมอย่างพวกเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวดก็ยังทำได้ตัวนี้เลยนะครับใส่กับรถเกียร์ Hyundai Alphard ใส่ได้หมดนะครับ SCD Series 2 นะครับสนใจจริงๆแล้วอยากให้เข้ามาดูงานก่อนที่ร้านมี เบาะให้เลือกมากมายแต่ละตัวสรีระศาสตร์มันจะไม่เหมือนกันอย่างตัวนี้เพิ่มเติมนะครับก้นลึก การนั่งเนี่ยเต็มหลังเต็มก้นเข้าไปนั่งสบายครับผู้ชายตัวใหญ่ๆนั่งได้ดีแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็น Top Series ของเราเหมือนกันคันนี้เนี่ยติดตั้งอยู่บนรถด้วยเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับคันนี้ เป็น Hyundai Staria อยู่ทางขวาเรานี้นะครับ Hyundai Staria นะครับสี เป็นสีขาวด้วย คันนี้จะติดตั้งเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น รุ่น Top Seller อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นขายดี2ตัวนี้ ขายดีทั้งคู่ เดี๋ยวก็ปรับเบาะนิดนึงนะครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวขึ้นไปนั่งนะครับ ติดตั้งอยู่บนรถแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนแบบนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็น SCD เป็นซีรีส์7แล้วก็ข้างๆนี้นะครับมีที่วางโทรศัพท์สามารถวาง ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายหรือหยิบใช้งานก็แค่หยิบขึ้นมา ใช้งานได้เลยค่อนข้างสะดวกแล้วก็การใช้งานต่างๆเป็นระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการสไลด์ หน้าหลัง ปรับเดินหน้า ปรับถอยหลัง หรือเป็นรองน่องไฟฟ้าการปรับเอนนอนไฟฟ้า ก็สามารถทำได้ง่าย แค่นี้เองครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับ มันจะเป็นในส่วนของเบาะเนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่ ปีกนกกว้าง นั่งสบายหัวหมอนก็จะเป็นการสไลด์ได้ด้วยสามารถปรับหลายสเต็ปกึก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 แบบนี้ได้สรีระคนบางคน หลังยาวบางคน ขาสั้นไม่เท่ากันเป็นไปได้อยากให้แนะนำเข้ามานั่งดูก่อนเข้ามาลองใช้ดูก่อนว่า นั่งสบายไหมอะไรแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยว มีโอกาสนะครับแวะเข้ามาชมนะครับที่ร้าน SCD Auto Seat ของเรานะครับอยู่ที่พระราม 2นะครับซอยพญามนท่านะครับเลี้ยวเข้ามาตรง โรงเหล้าแสงจันทร์นะครับ ซอยบางขุนเทียน 2นะครับเดี๋ยวให้ขึ้นเป็นลิงก์นะครับหรือว่าช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ แฟนเพจนะครับหรือจะเป็น Facebook Line แอดต่างๆหรือเบอร์โทรนะครับสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับของทางร้านได้เลยนะครับว่าทางร้านเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาะเรื่องของบันไดไฟฟ้าหรือเรื่องไฟสามารถสอบถามได้ทั้งหมดเลยนะครับเพิ่มเติมเดี๋ยวเกริ่นให้อีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นเรื่องไฟด้วยแล้วก็จะมีการขยายสาขาเพิ่มเติมในเร็วๆนี้นะครับเตรียมพบกันเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ก๊อฟขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ